เรื่องย่อ นางนาคพระโขนง 2567 ละครรักสุดอมตะตำนานผีไทยช่อง 3 ในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นณชุมชน ริมคลองพระโขนงเรื่องราวความรักระหว่างมากชายหนุ่มผู้ซื่อสัตย์กับนาคหญิงสาวที่งดงาม และรักเขาสุดหัวใจถูกเล่าขานผ่านกาลเวลากลายเป็นตำนานรักอันน่าเศร้า และสยดสยองที่สุดในประวัติศาสตร์ นาคและมากแต่งงานกันและใช้ชีวิตคู่ในบ้านริมคลองพระโขนงทว่าความสุขของทั้งคู่ต้องถูกพรากไปเมื่อมากถูกเรียกตัวไปเป็นทหารในช่วงสงครามขณะที่นาคตั้งครรภ์ลูกคนแรกอย่างยากลำบากนาคเฝ้ารอคอย สามีด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังจนกระทั่งเธอเสียชีวิตทั้งที่ยังไม่ได้เห็นหน้าลูกที่คลอดออกมาทั้งวิญญาณของเธอ และลูกยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านที่เธอรัก หลังจากมากกลับจากสงครามเขาไม่รู้ว่านาคและลูกได้จากไปแล้วความรักที่นาคมีต่อมากนั้นลึกซึ้งและอมตะจนเธอยังคงปรากฏตัวให้เขาเห็นเป็นปกติใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนเดิม โดยที่มากไม่ทันได้รู้ความจริงจนวันหนึ่งความลับถูกเปิดเผยว่าภรรยาของเขาได้กลายเป็นวิญญาณตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน และความจริงอันน่าสะพรึงกลัวก็ค่อยๆ ปรากฏ ความรักอันแน่นแฟ้นของนาคกลับกลายเป็นความโศกเศร้า และโกรธแค้นเมื่อรู้ว่าชาวบ้านพยายามพามากหนีไปเธอไม่อาจปล่อยให้มากจากไปได้ จึงกลายเป็นตำนานของผีที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า และความรักที่ไม่สมหวัง เรื่องราวนี้จะเล่าถึงความรักสุดอมตะของนางนาคที่ยึดติดกับความรักที่เธอไม่อาจปล่อยวางผสมผสานกับการต่อสู้ทางอารมณ์ระหว่างรักแท้ และการปลดปล่อยวิญญาณของนางนาคจะพบกับความสงบสุขได้ หรือไม่และมาจะทำอย่างไรเมื่อเผชิญหน้ากับความจริงที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต จุดเด่นของเรื่อง ความรักที่ไร้กาลเวลา ความรักของนางนาคที่ยังคงอยู่แม้ในยามที่เธอกลายเป็นวิญญาณเป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความรักที่ยิ่งใหญ่และการเสียสละ บรรยากาศลึกลับและน่ากลัว บ้านริมคลองพระโขนงและชุมชนที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และความกลัวของชาวบ้านสร้างบรรยากาศที่เข้มข้นทั้งความหลอนและความเศร้า อารมณ์และการเสียสละ การเลือกของมากที่ต้องตัดสินใจว่าจะอยู่กับรักแท้ของเขาต่อไป หรือปล่อยให้วิญญาณของนาคได้ไปสู่สุคติ ละครนี้จะนำเสนอเรื่องราวที่มากกว่าแค่ตำนานความกลัว แต่ยังเป็นการตีความความรักที่ไม่สามารถลืมเลือนได้ ซึ่งเป็นหนึ่งในตำนานรักผีไทยที่ผู้คนจะจดจำไปตลอดกาล ฉากหลอนในละครนางนาคพระโขนง 2567 จะเน้นความน่ากลัวที่มาพร้อมกับความรักและความยึดติดของนางนาคสร้างบรรยากาศที่ทั้งหลอน และเต็มไปด้วยอารมณ์ความเศร้า โดยมีฉากหลอนหลายฉากที่โดดเด่นและน่าจดจำ ดังนี้ 1. ฉากมือยื่นลงมาจากใต้ถุนบ้าน ในฉากนี้มากยังไม่รู้ว่านาคได้เสียชีวิตแล้วเขากลับบ้านหลังสงคราม และเห็นนาคอยู่เหมือนปกติ แต่เมื่อเขานั่งเล่นอยู่กับเพื่อนใต้ถุนบ้านเพื่อนเพื่อนพูดถึงข่าวลือน่ากลัวเรื่องนางนาคที่เสียชีวิตไปแล้วทันใดนั้นนาคยื่นมือยาวลงมาจากบนบ้าน เพื่อส่งหมากให้มาก โดยไม่รู้สึกตัวขณะที่เพื่อนเพื่อนเห็นฉากนี้ และรีบหนีด้วยความตกใจ บรรยากาศเงียบสงบของค่ำคืนทำให้ฉากนี้ยิ่งหลอนผสมกับเสียงพื้นบ้านที่ดังเบาๆ เมื่อมือของนางนาคยื่นลงมา 2. ฉากการคลอดลูกในบ้านร้าง ในช่วงที่นาคอยู่บ้านเพียงลำพังเธอ ต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานจากการคลอดลูกในบ้านที่เต็มไปด้วยความเงียบเหงา และความเศร้าท้องฟ้าครึ้มและเสียงฟ้าร้องทำให้บรรยากาศหลอนยิ่งขึ้นนาคเสียชีวิตขณะคลอดลูกแต่วิญญาณของเธอยังคงวงเวียนอยู่ในบ้าน เพื่อเฝ้ารอสามีกลับมา ฉากนี้ผสมผสานระหว่างความเจ็บปวดทางกายกับความเหงาอันแสนเศร้าบรรยากาศที่มืดครึ้ม และเงียบงันทำให้ผู้ชมรู้สึกอึดอัด และเศร้าไปพร้อมกัน 3. ฉากวิญญาณนางนาคโผล่พ้นจากบ่อน้ำ ชาวบ้านที่เริ่มรู้ถึงความผิดปกติของนางนาคหลายคนต่างหลีกเลี่ยงบ้านริมคลองหลังนี้ จนกระทั่งวันหนึ่งชาวบ้านกลุ่มหนึ่งผ่านมาที่หน้าบ้านของนางนาคในยามค่ำคืน พวกเขาได้ยินเสียงเรียกจากบ่อน้ำเก่าขณะที่เดินเข้าไปใกล้วิญญาณนางนาคโผล่พ้นจากน้ำด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า และโกรธเคืองทำให้ชาวบ้านต่างวิ่งหนีกันอย่างลนลาน ฉากนี้สร้างความตกใจด้วยการปรากฏตัวอย่างช้าๆของนางนาคจากบ่อน้ำเงาสะท้อนจากผิวน้ำ และเสียงกระซิบเบาๆทำให้เกิดบรรยากาศหลอนเกินคาด 4. ฉากการเปิดเผยความจริง มากไม่เชื่อข่าวลือเรื่องนาคเป็นผีเขายังคงใช้ชีวิตกับเธอในบ้านเหมือนเดิมวันหนึ่ง เมื่อมากตัดสินใจไปเก็บของที่ชั้นบนของบ้านเขาได้พบกับศพของนาคที่ถูกซ่อนไว้ในห้องมืด พร้อมกับการสะท้อนของภาพนางนาคในกระจกที่เปลี่ยนไปเป็นรูปลักษณ์ของวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัว การเผชิญหน้ากับความจริงอย่างฉับพลันของมากทำให้ฉากนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นความช็อก และความเศร้าที่ผสมผสานกันจนผู้ชมรู้สึกหวาดกลัว แต่ก็สงสารนางนาคไปพร้อมๆกัน 5. ฉากการลากสามีออกจากบ้าน ในฉากที่นางนาครู้ว่าชาวบ้านพยายามจะพามากหนีเธอ แสดงพลังอำนาจของวิญญาณที่เต็มไปด้วยความโกรธนางนาคเรียกวิญญาณอื่นๆ มาช่วยจับตัวมากไว้ในบ้านร่างของเธอลอยขึ้นเหนือพื้น พร้อมด้วยเสียงกรีดร้องแห่งความเศร้าและความโกรธ ฉากนี้เป็นฉากไคลแม็กซ์ที่เต็มไปด้วยพลังงานอาถรรพ์และความน่ากลัวแสงสว่างที่กระพริบเป็นระยะ และเสียงลมพัดแรงทำให้บรรยากาศยิ่งทวีความกดดัน 6. ฉากลานสะเดาะเคราะห์ ในตอนท้ายชาวบ้านตัดสินใจพามากไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ เพื่อปลดปล่อยวิญญาณนางนาคนาคไม่สามารถขัดขืนได้มากนัก แต่เธอพยายามเข้ามาร่วมในพิธี เพื่อดึงสามีของเธอไว้ให้ได้ก่อนที่พิธีจะสำเร็จ ฉากนี้เต็มไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติและความพยายามของนางนาคที่จะรักษาความรักไว้เป็นฉากที่ผสมผสานระหว่างอารมณ์ความโศกเศร้า และความน่ากลัวทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงการต่อสู้ของเธอทั้งในโลกวิญญาณ และโลกของความเป็นจริง จบแล้วจ้า